นี่เป็นที่ นันทิยะมานพสร้างศาลาจตุรมุขถวายพระพุทธเจ้า วิมานก็เกิดขึ้นบนสวงสวรรค์ เวลาที่พระโมคคัลลานะท่านไป ก็ไปบอกว่า ตอนนี้ให้ พระโมคคัลลานะไปบอกเจ้าของว่าให้รีบตาย เพราะว่าวิมานเกิดขึ้น โอเคโอเคกวยบ้านนะฮี เอาไปวางไว้ให้มันเอาไปเอาไป โอเค อ่ามึงโอ้ลืมไป <laughs> ลืมไปไม่เข้าไป not allowed not allowed not allowed <laughs> ที่นั่งก็ไม่ให้ปูแต่ว่าไอ้ไอ้น้อยน่ะได้ บอกให้ทีมงานมันก็เฉยอยู่ แต่นายยังมา บ่อัปเดตข้อมูลเลย เออมันกับ จะเอาแต่ล้านปีที่หลัง
ปีที่แล้ว พวกหนูยังปูสาดใหญ่ได้อยู่เลย
เออ ก็บอกมันแล้วแต่ มันก็บ่ฟังเขา มามันกับ มันย่านหญ้ามันตาย <laughs> ตอนเกือบ เออ อันนั้นไม่เถอะวะบ้านใดวะ อ่ามาดูตรงนี้ก่อนนะครับอ่ามาดู อ่า <coughs> นี่เป็น ธรรมเมกสถูปครับธรรมเมกสถูป เป็นที่ แสดงธรรม แสดงธรรมของพระพุทธเจ้า หลังจากที่พระองค์นั้นได้ ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมพุทธญาณแล้วนะครับ พระองค์ก็เสวยมุตอยู่ที่ขยาสี่สิบเก้าวันเจ็ดสัปดาห์ เสร็จแล้วก็ได้พิจารณา ถึงอัญญาโกณฑัญญะที่ท่านได้ทำบุญไว้แล้วก็ได้ปรารถนาไว้ ขอให้ข้าพเจ้าบรรลุธรรมเป็นคนแรกครับ ท่านก็จึงได้ มาแต่ว่ามาพบกับปัญจวัคคีย์ทั้งห้าที่เจ้าวันทีสถูปเมื่อกี้นะ แต่ก็ไม่ได้แสดงธรรมตรงนั้นนะครับไม่แสดงธรรมเพราะว่า พวกนั้นยังกระด้างกระเดื่องยังยังไม่ฟังธรรม ก็เดินมาอีกครับพอมาถึงนี้ก็ พุทธองค์ก็ได้ แสดงธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรครับ แสดงธรรม วันแรก นู่นมัน not allow อยู่นู่นน่ะ not allow อยู่ เสร็จแล้วก็ เสร็จแล้วก็ มีภิกษุรูปแรกอัญญาโกณทัญญะครับ เสร็จแล้ววันถัดมาก็มีท่านวัปปะได้บวช บ่ได้สำเร็จโสดาบัน ต่อมาก็ภัตติยะมหานามะอัจฉริครับ พอได้ครบห้ารูปแล้วเนี่ยวันที่ห้าพระเจ้าก็มาเนี่ยครับมาเนี่ย มาแสดงธรรมตรงเนี้ย แสดงธรรมตรงนี้เรียกว่า อนัตตลักขณสูตรครับ พระพุทธเจ้ามาแสดงธรรม เอวเมสุตังเอกังสมยังภควา วานานาสียังก็แสดงตรงนี้นะครับ ได้มีพระอรหันต์ชุดแรกครับตรงนี้ เอาเราจะไปดูทางนู้นก่อนนะครับ ไปดูทางนู้นก่อน ก็เป็นที่มีพระอรหันต์ชุดแรกเกิดขึ้นตรงนี้นะครับ มันเกิดแรก ก็เป็น ที่ มีความ สำคัญครับแล้วก็เราจะไปดู ที่กุฏิพุทธเจ้านะครับเป็นกุฏิพุทธเจ้า